คุณครูสวยที่สุดเลยในงานนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับกองเชียร์นะครับด้านหลังนะครับใครยังไม่มีที่นั่งเชิญได้นะครับเพราะว่าในวันนี้นะครับทั้ง8สาวงาม ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มี
ความสามารถ
ความสามารถนะครับทั้ง
นะคะ และก็ทั้งบุคลิกหน้าตานะคะรูปร่างนะคะถือว่าเป็นดาวเด่นของเวทีนี้เลยนั่นนะคะดิฉันขอเชิญผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่เวทีการประกวดนางนพมาศอำเภอร้องกวางประจำปี
ใช่ครับ ครับ
2565 ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนางนพมาศในปีนี้ด้วยนะคะซึ่งผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะคะทั้ง8สาวงามนะคะ ต่างก็ได้มาร่วมนะคะในเรื่องของเวทีแห่งนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านด้วยนะคะ
ครับในโอกาสนี้นะครับทาง ทีมงานผู้จัดงานนะครับขออนุญาตนะครับแนะนำคณะกรรมการตัดสินการประกวดในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับคุณพิกุลอุตรอินทร์นะครับประธานคณะกรรมการการศึกษานะครับ ประธานกรรมการการประกวดในวันนี้ครับ
ค่ะ ลำดับที่2คุณนิษฐาขันธสีมาปลัดอำเภอร้องกวางค่ะ
ครับท่านที่3นะครับคุณรัตนาโสภานะครับปลัดอำเภอร้องกวางครับ
ท่านที่4ทันตแพทย์หญิงอัชราจิตจงนะคะหัวหน้ากลุ่มงานทันตแพทย์โรงพยาบาลร้องกวางค่ะ
ท่านที่5นะครับนางสิริธรแสนเสมอนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านผารางครับ
ท่านที่6คุณไพลินสุยานะหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลร้องกวางค่ะ
และท่านที่7นะครับนางสาวพิมพ์ชนกรุ่งเรืองนะครับผู้ช่วยนักวิชาการศึกษาเทศบาลตำบลร้องกวางนะครับ
คิดว่าทางคณะกรรมการทั้ง7ท่านคงจะเป็นที่หนักอกหนักใจอย่างแน่นอนนะคะยังไงนั้นก็เราจะยึดเกณฑ์นะคะการตัดสินนะคะทั้ง กรรมการทั้ง7ท่านของเรานะคะซึ่งท่านก็มาด้านข้างเวทีเพื่อจะดูนะคะทั้งด้านบุคลิกหน้าตานะคะรวมทั้งการตอบคำถามนะคะค่ำคืนนี้ของเราด้วยนะคะและขอเสียงปรบมือแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวงามทั้ง8ท่านของเรานะคะที่จะขึ้นสู่เวทีการประกวดประเพณี งานยี่เป็ง 2565 นะคะตอนนี้สาวงามทั้ง8ท่านอยู่ด้านข้างเวทีนะคะลำดับต่อไปทางพิธีกรนะคะก็จะขอขยับอยู่ด้านข้างนะคะเพื่อจะได้เห็นสาวงามของอำเภอร้องกวางของเรานะคะได้สวยตรึงตาตรึงใจยังไงนั้นท่านต้องรับชมนะคะหากท่านมี มือถือนะคะสามารถบันทึกภาพนะคะเพื่อเป็นเกียรติและประวัติศาสตร์ของสาวงามทั้ง8ท่านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมี พี่เลี้ยงนะคะพี่เลี้ยงต่างๆนะคะได้คอยดูแลในเรื่องของการ ทั้งเรื่องของทรงผมแต่งตัวการแต่งตัวเครื่องแบบต่างๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอทางพิธีกรสองท่านนะคะดิฉันคุณครูดาวและก็คุณโจมก็จะขออนุญาตนำนะคะให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะรับฟังนะคะในเรื่องของ ประวัตินะคะของนางผู้เข้าประกวดนางนพมาศในปีนี้ด้วยนะคะ
ครับสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข1นะครับเป็นตัวแทนจากบ้านร้องกวางนะครับหมู่ที่4หมู่ที่5หมู่ที่6นะครับ นางสาววิภาสินีนะครับสุทธวงศ์นะครับชื่อเล่นน้องอันนะครับน้องอันเกิดวันที่22มีนาคม2540นะครับอายุปัจจุบัน25ปี8เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 7/1 หมู่ที่5ตำบลร้องกวางนะครับอาชีพปัจจุบันนะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
สัดส่วนผู้เข้าประกวดความสูง 160 เซนติเมตร หน้าอก 34 นิ้ว เอว 28 นิ้ว สะโพก 33 นิ้ว น้ำหนัก 52 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ รำไทยค่ะ
ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข2นะครับ นางสาวณฤชาสารดีนะครับชื่อเล่นน้องเฟิร์นนะครับ เป็นตัวแทนจากหมู่ที่7หมู่ที่9และหมู่ที่13ตำบลร้องกวางนะครับ น้องเฟิร์นนะครับเกิดวันที่3มีนาคม2542นะครับอายุ23ปี6เดือนนะครับ อยู่บ้านเลขที่นะครับ90หมู่ที่13ตำบลร้องกวางนะครับการศึกษานะครับจบปริญญาตรีนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะครับ
สัดส่วนของนางสาวนฤชาสารดี หรือชื่อเรียกว่าน้องเฟิร์นความสูง 166 เซนติเมตร หน้าอก 34 นิ้ว เอว 27 นิ้ว สะโพก 37 นิ้ว น้ำหนัก 52 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษฟ้อนรำค่ะ
ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข3นะครับนางสาวทัชยานพคุณนะครับ ครับสำหรับชื่อเล่นนะครับชื่อน้องหญิงนะครับน้องหญิงเกิดวันที่ 19 ธันวาคม 2541 นะครับอายุปัจจุบัน 23 ปี 10 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 35/2 หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งศรีนะครับการศึกษานะครับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับผม จึงได้
และสัดส่วนของผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 นางสาวทัชยานพกุล ชื่อเล่นน้องหญิงความสูง 165 เซนติเมตร หน้าอก 34 นิ้ว เอว 27 นิ้ว สะโพก 38 นิ้ว น้ำหนัก 58 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษพูดภาษาอังกฤษค่ะ
ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข 4 นะครับนางสาวชุติการใจนันนะครับชื่อเล่นน้องน้ำขิงนะครับเป็นตัวแทนจากบ้านหมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 นะครับและหมู่ที่ 6 ตำบลร้องเข็บนะครับ ครับน้องน้ำขิงนะครับเกิดวันที่ 22 ธันวาคม 2543 นะครับปัจจุบันอายุ 21 ปี 11 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 96 หมู่ที่ 6 ตำบลร้องเข็บนะครับการศึกษานะครับปริญญาตรีนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวิทยาเขตแพร่ครับ
สัดส่วนของผู้เข้าประกวดหมายเลข 4 นางสาวชุติการใจนานน้องน้ำขิงความสูง 156 เซนติเมตร หน้าอก 34 นิ้ว เอว 26 สะโพก 35 นิ้ว น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ ร้องเพลง ฟ้อนรำและเต้นค่ะ
ครับสำหรับ ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข 5 ในวันนี้นะครับนางสาวกรนันแสงอรุณนะครับชื่อเล่นน้องโบนะครับ น้องโบเกิดวันที่ 9 สิงหาคม 2543 นะครับอายุ 22 ปี 2 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 16/1 หมู่ที่ 8 ตำบลร้องเข็มนะครับการศึกษาปัจจุบันนะครับ ปริญญาปวสนะครับอาชีวศึกษาแพร่นะครับ
สัดส่วนผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 น้องโบ ความสูง 161 เซนติเมตร หน้าอก 32 นิ้ว เอว 28 นิ้ว สะโพก 37 นิ้ว น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ การร้องเพลง
ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข 6 ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นตัวแทนจากหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งศรีครับนางสาวอภิชาดานะครับอิศรีนะครับชื่อเล่นน้องปอปั่นนะครับ น้องปอปั่นนะครับเกิดวันที่ 13 เมษายน 2542 นะครับอายุปัจจุบัน 23 ปี 7 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 1 นะครับตำบลทุ่งศรีการศึกษาปัจจุบันนะครับ ศึกษาอยู่โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์นะครับชั้นประถมชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นางสาวอภิชยดา อิศรีน้องปอปั่นสัดส่วนความสูง 158 เซนติเมตรหน้าอก 35 นิ้วเอว 27 นิ้วสะโพก 30 นิ้วน้ำหนัก 49 กิโลกรัมความสามารถพิเศษฟ้อนรำ
ครับ ผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข 7 นะครับ น้อง นางสาวณภัทรานะครับประชาชูศรีอินทยุทธนะครับชื่อเล่นน้องนาเดียนะครับ ครับน้องนาเดียเกิดวันที่ 15 กันยายน 2547 นะครับอายุปัจจุบัน 18 ปี 2 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 152/2 หมู่ที่ 6 ขออภัยนะครับ ตำบลร้องเข็มนะครับการศึกษาปัจจุบันนะครับศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ครับ
สัดส่วนผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 นางสาวนภัทราประชาชุดศรีอินทยุทธ ชื่อเล่นน้องนาเดียความสูง 160 เซนติเมตรหน้าอก 34 นิ้วเอว 24 นิ้วสะโพก 37 นิ้วน้ำหนัก 50 กิโลกรัมความสามารถพิเศษการร้องเพลงและการฟ้อนรำ
ครับและผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข 8 ในค่ำคืนนี้นะครับนางสาวฐานันนะครับศรีอินทยุทธนะครับชื่อเล่นน้องลุ่งนะครับ น้องลุ่งเป็นตัวแทนของบ้านร้องกวางนะครับหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 2 นะครับ เกิดวันที่ 15 กันยายน 2542 นะครับอายุ 23 ปี 1 เดือนนะครับอยู่บ้านเลขที่ 305 หมู่ที่ 2 ตำบลร้องกวางนะครับการศึกษานะครับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแม่โจ้
สัดส่วนผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 เด็กนางสาวฐานนันท์ศรีอินทยุทธชื่อน้อง น้องรุ่งนะคะ ความสูง 170 เซนติเมตร หน้าอก 36 นิ้ว เอว 28 นิ้ว สะโพก 39 นิ้ว น้ำหนัก 54 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ พูดภาษาจีนค่ะ